สวัสดีครับพบกับผมเองนะปาพอลโลวันนี้มาเล่นเกม Minecraft ศูนย์จุดห้าจุดศูนย์มาแล้ว นี่แหละคือความฝัน โอเคเข้าเลยเออเออจะเข้าผิดเซิร์ฟ อาร์ต ผมก็บอกแล้วสามสี่รอบใช่ไหมก็คือ ว่าปั๊บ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 ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่า ทำได้ไหมทุกคนน่าจะทำได้หมดนะ นะครับปิดน้ำก่อนนะ นี่ครับเดี๋ยวเขาเซิร์ฟนี้เซิร์ฟโปรด นี่ นี่นี่ เป็นไงล่ะฮ่อฮ่อฮ่อบ้าไหมล่ะใช่ไหม อยู่ไหนวะแหลกมากเลยนะครับตอนนี้ จับ ปั๊บปั๊บก็มีอะไรอัปเดตขึ้นเยอะเลยใช่ไหมใช่ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่านกฎกันเลยครับ ห้ามขโมยของคนอื่นไป ให้ห้ามขโมยม้าของคนอื่นห้ามกวนตีนห้ามทำอะไรมั่วซั่วซั่วซั่ว สี่คนจิ๊บปุ๊บ อันนี้เราจะมีที่ทิ้งขยะมีอะไรต่างๆเพื่อจะ อันนี้ม้าผมม้าผมม้าผมนะครับนี่ไปขับม้ากันดีกว่าไปขี่ม้าดีกว่า ขี่เป็นขับละไปลุย ลุยฮีกับกอบฮีกับกอบ ฮีกับกอบฮีกับกอบ จะมาขึ้นภูเขาด้วยม้ากันนะ ขึ้นภูเขาด้วยม้าขึ้นภูเขาได้ม้าขึ้นภูเขาได้ม้า ขึ้นภูเขาได้ม้าเฮ้ย เกาะลอยฟ้าเกาะในตำนาน ตกลงไปทุกคนว่าม้าผมตายไหมตายสิจะไปเหลือขี้เลยใช่ไหม เฮ้ยตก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  กับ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  เฮ้ยเออเออวะแล้วเราจะลงไปยังไงอ๋อมันมีทางลงอยู่ไป go go วิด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  วิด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 คือ อะคือเลื่อนกันท่านี้เลย ยาสเพนยา มาลงตรงนี้กันนะครับ ลงสิเออลงละ ลงไปผูกกับตรงไหนดีไป ตามข้ามาเถอะ แล้วแล้วตามมา เนี่ยอยู่บนภูเขาแล้ว นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ถ้ามีเสียงรบกวนต่างๆนานาก็ขออภัยด้วยนะครับ เออ ขุด อืม ขุด อืม กิน ขุด อืม ได้แล้ว เย้ ได้มาขึ้นบนกันนะไอ้มาน้อย นี่ เราต้องทำที่คราฟกันหน่อย จ้า จึ๊บ ไป ขึ้นข้างบน ก็ไม่พอ เออเจอ ไม่มีไม้ พี่พี่ต้องลงมาเก็บใช่ไหมเนี่ย พี่เกียรติขุดไม้ไว้ ครับ กิน กิน เอ๊ะหมาผม เออเจอหมาผมไม่ไหนแล้ว เออเชือกก็หาย What the fuck หมาตูไปไหนวะ เฮ้ย เอาจริงดิหมาหมานั่นไงหมาน้อยหมาน้อย ข้าต้องไปเอาเชือกใหม่ซิไหมเนี่ย หมาเอ้ย โอ้ไป ดื้อซะจริงๆ ไม่ต้องไปไหนไกลนะ ปิ อืม ไปแล้ว เออ เอาผล อยู่ไหนวะ เอ้า ไม่มีอีกอ๋อ what the fuck อ๋อ แล้วมันจะมีเชือกไว้ผูกได้ไหม ฮะ ไม่ใช่แม่น้ำนั้น แม่น้ำนั้น อืมเออเผื่อทิ้งเชือกไปในนั้นวะ เออไม่เป็นไรหรอก แล้วจะหาเชือกยังไง โอ้ยแล้วผมมานะครับ ตัดต่อแป๊บ มาต่อกันเลยนะครับ อืม เครียดเลย ผมไม่เครียดเลย จึ๊บ จึ๊บ อ่ะเจอ เฮ้ยม้า ข้าขอโทษ ม้าน้อย ม้าน้อย ข้าขอโทษ ขอขึ้นหลังหน่อย เคไปเลย นะครับ เดี๋ยวผมมาไปกินมะม่วงก่อน ก็ต่อกันเลยนะครับ กินมะม่วงก่อนนะมา กินมะม่วง กินมะม่วง อืมอร่อย อืม เออ อืมอืมเฮ้ย เดี๋ยวเราไปขึ้นเขากันปะ อืมอืม อืมอืม ไม่ไม่ไม่นบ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  ข้าจะไม่ให้ม้าข้าเจ็บปวด แต่ม้าคนอื่นอะ เออ ไม่ใช่ค่ะครูทำให้เป็น อันเนี้ย อืมอืมอืม อืม ขึ้นยากเหลือเกิน ขึ้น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 ยากเหลือเกิน ขึ้นยากเหลือเกิน เมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ย เออตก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 เอก อ่าฮะตรงนี้ก็มีนี่หว่าข้าควายอยู่นี่นะ ถึงแล้วเว้ย นี่หมาข้าอยู่ตรงเนี้ย จึ๊บ ปุ๊บโอเคอยู่ตรงนี้ไม่ต้องไปไหน ข้าตายขึ้นมาข้ามารับโอเค ยาสเปนยา คุณรู้ว่าผมทำอะไรนะครับปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ พอพอพอ พอนะไม่ยังไม่พออีกสองอัน เพราะมันไม่ได้กระโดดไกลขนาดนั้น อืมปึ๊บปึ๊บโอเค เย้ถึงเลยโคตรมหาจะเท่ อืมโอ้ย มันอยู่มันอยู่ ช่างมัน เฮ้ย มาเราต้องมาลองเสี่ยงดูถ้าตายเราก็ต้องตายพร้อมกันโอเค อืมว้า เฮ้ยถึงไว้เลยด้วยซ้ำ โอ้ยวัด มาค่ะเท่วะล่ะ มาค่ะพักก่อนละกัน มาเจ้าเจ็บปวดมากแล้วข้าพักพักก่อน อืม ข้าม เราจะไปกระโดดท่อนอย่างรวดเร็ว ดูถ้ำก่อนมีอะไรบ้าง ไม่เอาละแม่แม่ลงไปละลงมันลึก นี่กับกับนี่กับกับ นี่กับกับ รากฐานรากฐาน โอ้ what the fuck กระตรงนั้นถึงเปล่าวะ ดูสิมันต้องเสียงอ้าตาย เฮ้ยมาค่ะข้าลืมไว้ เฮ้ยปล่อยข้าปล่อยข้าข้า อย่างงี้ นี่ โอ้ยโอ้ยเฮ้ยหล่นดิเออไปแล้วข้าไปแล้วไปแล้วเว้ยเร็วเร็วเร็วมาค่ะ มาค่ะนบมาค่ะอยู่นั่นไปไม่ต้องกลัวข้าเลยหรอก เฮ้ย มาค่ะ มาค่ะฝนตก What the fuck มาค่ะข้าขอโทษที่ข้าทิ้งเจ้าไปเออดังดี พุดพุด โอเค กลับบ้านกัน เฮ้ยกลับกลับไปเร็ว จะกลับบ้านด้วยกันนะ ถึงแล้วบ้าน เฮ้ยกลับกลับ เอาเป็นว่านะครับ เอาเป็นว่า อืม อืม เอาเป็นว่าวันนี้ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ คลิปหน้า